สวัสดีครับผม พบกับผมโต้งสแตนเลส Channel อีกครั้ง วันนี้พามาดูโต๊ะสแตนเลส โต๊ะพับสแตนเลสอเนกประสงค์เหมือนเคย ดูครับ สินค้าของเรา ช่วงนี้กำลังผลิตและจำหน่าย ให้กับลูกค้าที่ต้องการ สั่งโต๊ะ ทุกไซส์ทุกขนาด ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็ก ชุดใหญ่ วันนี้พามาดูสินค้า บางท่านก็สอบถาม ราคา หลากหลายขนาด ตัวนี้จะเป็นสูง แปดสิบ กว้าง หกสิบ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นโต๊ะชุด ไซส์มาตรฐาน โต๊ะของเราจะเป็นสแตนเลส เสาจะเป็นสี่หุน ตัวกากบาทจะเป็นสามหุน ครับ รุ่นขาปรับระดับได้จะมีสองรุ่น รุ่นนี้จะหน้ากว้างสองนิ้ว จะใหญ่กว่าเดิม ตัวนี้นิ้วครึ่ง เป็นของที่เคยใช้มา ตัวนี้ไว้ใส่สำหรับชุดเล็ก ชุดกระดานตัวนี้ หกสิบคูณหกสิบ เพราะว่าต้องใช้ พื้นที่น้อยรับน้ำหนัก ต้องใช้ตัวใหญ่ เป็นหน้าใหญ่ วางมั่นคงครับตัวนี้ ตัวนี้ชุดใหญ่สูงแปดสิบ เป็นตีนขาปรับระดับได้ ตัวนี้อยู่ราคาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทไม่รวมส่ง ถ้าค่าส่งก็ สองร้อย บาท ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท เป็นราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รวมส่ง สำหรับปลายทางนะครับ ถ้าโอนมาก่อนก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท สำหรับชุดตัวใหญ่นี้ ที่มีตีนขาปรับระดับได้ แต่ถ้าเป็นขาที่มีสวมลูกยาง ที่เป็นอย่างนี้ เขาเรียกว่าลูกยางกันลื่น ก็ตกอยู่ที่ราคา ต่างจากตัวนี้หนึ่งร้อยบาท เป็นอยู่ที่เก็บ ปลายทางอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งปลายทาง ถ้าโอนมาก่อนก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ สำหรับตัวนี้ มาดูชุดเล็ก ชุดเล็กตัวนี้ที่มีตีนขาปรับระดับได้ก็อยู่ที่ ราคา รับเอง แปดร้อยห้าสิบ บาท ถ้า รวมส่งก็อยู่ที่บวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็น หนึ่งพัน บาทรวมส่ง ถ้าปลายทางก็บวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทเป็น หนึ่งพันห้าสิบ บาท รวมส่งเก็บ เก็บเงินปลายทาง ตัวนี้สูงหกสิบตัวนี้สูงแปดสิบนะครับสูงแปดสิบตัวนี้สูงหกสิบ สูงหกสิบก็ เหมือนกับตัวนี้แต่จะลดมาอีกห้าสิบบาทเท่านั้นแหละครับ ราคาต่างกันห้าสิบบาท ทุกอย่างก็เหมือนเดิมรวมส่งก็ห้าสิบบาท นอกเว้น ตัวสูงสี่สิบ ตัวไซส์สูงสี่สิบ ราคาส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าพวกหกสิบสูงหกสิบสูงแปดสิบนี้ราคาส่งที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท บางคนก็ทักมาว่าก็โอ้ทำไมค่าส่งแพง ค่าส่งจริงๆมันร้อยยี่สิบ กว่าบาทร้อยยี่สิบห้าบาทนี่แหละครับ ผมก็คิด บวกเพิ่มพวก แพ็คค่าแพ็คค่าเทปพันเทป ค่าน้ำมัน ขี่ไปส่งที่ขนส่งอยู่ อยู่ในตัวเมืองมันก็ไม่มีอะไรไม่ไม่ได้อะไรเลยครับ เห็นก็บ่นมาว่าโอ้ทำไมค่าส่งแพงจังร้อยห้าสิบบาทแต่โอ้ยขนาดคุณส่งแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็สี่สิบห้าบาทไปแล้วนี่ถ้าส่งตัวตัวหนึ่งนะ นับภาษาอะไรของหนักสิบเกือบสิบโล ก็ไม่อยากจะดราม่าอะไรมากก็ตามความเป็นจริงครับผม คิดว่าจะลด ค่าขนส่งมาก็ โอ้มันสู้ไม่ไหวครับ กระดานของเรานี่มาดูกระดาน ของผมใช้แต่ตราภูเขาเกรด เอ ของแท้เท่านั้นครับเนื้อเต็ม ใช้ทน มีก็ที่ส่งโต๊ะมาก็ไม่เคยมีปัญหาว่ามีแตกมีอะไร เพราะว่า ส่วนมุมนี้ผมจะทำเป็นโค้ง เพื่อกันไม่ให้แตกเพราะว่าหุ้ม ทากาวอย่างแน่นหนาถึงจะแตกก็มันก็อาจจะ ไม่มาก เหมือนเจ้าอื่นเจ้าอื่นก็อาจจะทำใส่มุม พลาสติกแต่ก็ไม่มีผลอะไรครับมุมมุมพลาสติกมันก็ แตกมันก็แตกได้เหมือนกันครับเพราะว่ามันไม่ทน ผมก็เลยจะไม่ใส่ นี่แหละครับ ชิ้นงานของ ผมทำก็ประมาณนี้ มีคนถามหลายคนก็ว่าโอ้อยู่กันที่ไหนครับมีแต่ป่ามีแต่อะไร อยู่ที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ออกจากตัวเมืองมาเกือบสิบโล ก็มาทำอยู่ต่างจังหวัด ก็ไม่มีอะไรมากก็ จบเพียงเท่านี้คลิป ต่อไปก็จะ ทำมาให้ดู อีกรอบหนึ่ง ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ที่ติชม และแนะนำ สอบถามมา กันก็เยอะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุน ร้านผมร้านเล็กๆไม่มีอะไรมากพออยู่พอกิน ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ โอกาสหน้าจะทำคลิปใหม่มา ขอลาไปก่อนนะครับท่าน